ยังว่างอยู่ ป้าได้รวยเพราะมาเดินเดี๋ยวจะพาไปฟังดู เมืองNürnberg เมืองประวัติศาสตร์ ยาวนานเป็นพันๆปีวันนี้พานางเอกมาเดิน แต่มันโจรร้อยหยอกตีนเพื่อนพี่มามันนอนหน้าโบสถ์จังนู่นเนี่ยจริงถึงพี่ก็ต้องยอละแล้วมันว่ามันตายคนแรกกันแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
พี่ว่าน้ำพุก็ไม่ใช่ไอ้นั่นแหละ
อ๋อน้ำ โอเคเข้าใจ
คนจะ
ไปยับปักเดียว ไม่เข้ากองเลย ใส่ตัว
ลุงแกชินแล้วมันก็ป้าแกแต่เรา
ชินแล้วเออ เที่ยง อ้อนาฬิกา
เสียงเลยเหรอ
เที่ยงแล้วเที่ยงพอดี
ไม่ตันแล้วไอ้ย่า
ใช่อะ
มันมีตุ๊กตาเต้นระบำที่โบสถ์
ไม่ปื้อ
ลืมไม่จังมันแล้วมันไม่ตันแล้ว เตียงตรงเขาจะ
เที่ยงเป๊ะ
มันมีตุ๊กตาบนยอด
จริงเหรอ
ต้องไปจนถึงวันนี้
ต้องไปหมุนเว้นนะ เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องไปจำฟังนู้น
ก็เพลนแล้วชาชา FC คอมเพลนนิดนึงว่ากองสั้น
ไม่เพราะว่าคนจำคือเคลื่อนบางเลยมา
เอาเลยแล้วเลย
นี่คือ <laughs> โบสถ์ซังลอเรน
ซังลอเรน
อายุประมาณ700 กว่าปี แล้วนี่นะเป็น ตึกที่แบบ เขา แบบโดนสงครามแล้วก็มา สร้างต่อเติมไม่เหมือนแบบไอ้มันคงเดิมไปนะ ป้ามาเดินนะครูป้ามาเดินต้องสอบนะกล้องผีอันไม่ถึงของพี่เรียนที่นี่กันนะ
อ๋อ
โรงเรียนอยู่ปอน เดี๋ยวเราเฉยๆ
นี่คืออะไรอ่ะ
ดูไป
อุ้ยสวยจริงอ่ะ เดี๋ยว
อยู่ไม่แค่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตั้งเมือง
งาม
โบสถ์นี้ชื่อโบสถ์ซังลอเรนซ์อายุ700กว่าปีความสูงประมาณ80กว่าเมตร เป็น บ้านพักของประมาณว่าขุนนางชั้นสูงนั้นซึ่งทุกวันนี้ก็
อืม ตึกตั้งแต่สมัยนู้นเนาะ
เพราะว่าโดนสงครามโลกเลยแต่ว่าเขาก็ซ่อมไม่มาให้อยู่เหมือนเดิมช่วยเหมือนเดิม
ตึก อุ้ยสวย
ช่วยใช่ไหมจังโรเรนหรือ
อืม ซังลอเรน
ถ้าบ้านเราก็
เซนต์ลอเรน
เซนลอเรนซ์
ใช่
ข้างเส้นลอเรนก็มีน้ำพุอยู่นะชื่อว่าน้ำพุแห่งความดี แต่ใครเมื่อกับว่า พูดถึงความยุติธรรมได้สักอย่างเพราะว่าชื่ออะไรนั้นข้างบนมันนั่นไอ้ประจักษ์
อ๋อ ค่ะ อืม
ไม่ใช่ ประตูตามแต่ว่าช่วยเข้าละไอ้มันเป็นด่านนะ
อืม
ต้อง เหมือนหมุดอันหลอดเข้าไป
มุดเข้าไป
นั่นคือประตูแต่เป็นประตูรุนก้อนเลยตาม เป็น ด่านนะ
นี่ประตูร้านอาหารนะ
เคเลอร์
เคเลอร์อืมอ๋อเคเลอร์ก็คือ นั้น
ใช่
เบื่อคนเยอะนี่
ใช่มันอยู่รอบๆ เป็นคนที่ผลิตนาฬิกาแบบพอกนั้นพกผ้า รุ่นแรกของโลกอยู่ที่นี่นะ
อืม
น้ำพุ
อ๋อคอยกำนำผูก
สวยอย่างแรงตัวต้องไปถ้ามาแล้วไม่ถึงกันเฉย รอยหนึ่งเพื่อนมันเข้ากัน
มัน
ก็ไปดึงนาฬิกาสักสองกล่องเลย
วิดีโอแป๊บนึง
ชีวัฏจักรชีวิตของมนุษย์นั้นเขาจะทำแบบ เดิมตั้งแต่แต่งงานโจ้แต่งงานอยู่กินมีลูกจนตายเลยโจ้เดินเวียนเลย
อืม เข้าไปไม่ได้หรอ
ใช่ไหม ไอ้ อ้อคอยนี่กันโจ้อยู่ตรงนี้นะ
มันเดี๋ยวเรา
ไปปีค่ะ
อุ้ย
ปีป่ะ
ข้ามว่าน
มั่วมันจะ โอ้ยได้วัน
อุ้มตายโอ้งเลยมาบาทข้ามว่าน
แต่ว่าโจ้ได้ใช้แล้วนะนั่นคือว่าเยี่ยมตังเดียวนะไอวิดีโอโจ้อันกันหน้าว่ามือถือธรรมดา
มือต้องเน่งจริงอ่ะ พี่เย้ามันเตือนทุกชั่วโมงเลยเหรอ
จะเอ็มบางทีกัน ถูกแล้วไงเห็นไหม ไว้เส้นตรงชื่อ
ไวเซนโทรม
ได้ซึ่งนี่มันได้ซึ่งแต่คนเดียว เอาไปลงเหนือนี่แหละเป็นขนมชื่อดังของเมืองNürnberg มันชื่อว่าเล็บ มันเล่นแบบเดียวว่า
อันนี้คือยานช้อปปิ้ง สวรรค์ของสาวๆ
แล้วตั้งรู้กัน ตั้งรู้แล้วก็คือมันเดิมอากาศนะแล้วคนที่มาหนังเนี่ยกับแวจะได้จะมีเขา
เนี่ย
เที่ยวร่องนางหรือเที่ยวปิดตัวเขาก็คือ ใช้บริการได้
เอา
แดดมาละแดดมาละโอเคเลย
ว้าวสวย
นี่แหละ ถนนของนักท่องเที่ยว ลงจากนี้แหละจะปกป้องช่วยงาน ข้างหน้านะโจ้มัน จะมีแม่น้ำชื่อเพกนิส จะไม่ต้องการโลกของที่จ้องอันตรงกลางอันนั้นเป็นโรงพยาบาลคือเขาจะ รักษาทุกฝ่ายนะไม่ว่าฝ่ายไหน
อืม
คือเขารักษาต่างฝ่ายพันธมิตรต่างฝ่าย
อืม
ลำใจฝ่ายนั้นคือมารักษาที่นี่แต่ตอนนี้
อืม
เขาทำเป็นบ้านคนชราร้านอาหารร้านค้า ตรงนั้นคือที่จุดถ่ายรูปเช็คอินเลยข้างหน้า
อืม
สวยมาก ถนนคนเดินห้องเต็มเลย
ยอก็เหรียญได้นะนี่
ไฮเลเกไกส์ปีตาล พลัง
ตอนนี้ไอ้ตรงนี้มันเป็น เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบา
เมื่อก่อนนั้นเป็นโรงพยาบาล
ล
ซึ่งตอนนี้ก็ปรับปรุงเป็นบ้านพักคนชรากับร้านค้าร้านอาหาร
คือเป็นโรงพยาบาลตั้งแต่สมัยสงครามโลก
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ก็แต่ฟังนู้นไฟว่าง
สวยสวยสวย
แต่ถ้าไปผ่านโน่นนั่นตรงนู้นช่วย
โอเค
ข้างหน้าเป็นที่จัดงานคริสต์มาสนะ มีโบสถ์ ก็เรียกว่า Frauenkirche มันเหมือนโบสถ์จีนนะ
อืม
โบสถ์แม่พระ
ค่ะ
ซึ่งก็มีอำเภอมี หลายสิ่งหลายอย่าง จบไม่บาจะบวน ไม่ต่อเดี๋ยวถ้าต้องไปตรงโน้นคอยทำให้ปาโรโนรามา
โชว์ข้อคนรักคนนี้แหละ
เขาเปิดร้านขายของอย่าง ปกติเดี๋ยววันที่แต่ได้นะ24เดือนหน้าโจ้ตันว่าก็จะมีร้านปีนี้ก็ให้จัดร้านงานปกติ
อืมมัน festival เหรอ
นั่นน่ะโบสถ์ ที่ปีผ่าตรงมาแล้วมีตุ๊กตาก็ใหญ่เลยอย่างปะตัด
อ๋อ
ไม่ต้องไปฟังนู้นแต่ว่า
ตุ๊กตาระบำอ่ะ
ใช่ ไม่ได้เหรอ